มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ สี่สิบหก วิธีการละความเย่อหยิ่งจองหอง เจริญพรญาติโยมผู้ร่วมจาริกในธรรม เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงถึงโทษของความเย่อหยิ่งจองหองแล้ว พระโพธิสัตว์กุมารคงกาทัตตะได้กราบทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เป็นที่กระจ่างแจ้งแล้วถึงอันตรายของความเย่อหยิ่ง แต่มานะทิฏฐิอันเป็นรากเหง้าของความเย่อหยิ่งนั้น เป็นสิ่งที่ละได้ยากยิ่ง ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมว่ามีวิธีการพิจารณาเช่นไร จึงจะสามารถถอนรากถอนโคนความรู้สึกถือตัวถือตนนี้ให้หมดสิ้นไปได้ องค์พระศาสดาจึงตรัสตอบว่า ดีแล้วคงคาทัตตะ เธอถามในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การปฏิบัติ ดูก่อนคงคาทัตตะ วิธีการที่จะละซึ่งความเย่อหยิ่งนั้นมีอยู่ พึงใช้โยนิโสมนสิการ คือการพิจารณาโดยแยบคาย ประการแรก เมื่อบังเกิดความรู้สึกว่าเราดีกว่าเขา พึงพิจารณาว่า สิ่งที่เรายึดถือว่าดีนั้นคืออะไร หากเป็นรูปสมบัติ พึงพิจารณาว่า ร่างกายนี้ไม่เที่ยง ไม่นานก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตาย กลายเป็นซากศพที่น่ารังเกียจ แล้วเราจะเอาความงามที่ไม่ยั่งยืนนี้ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นได้อย่างไร หากเป็นทรัพย์สมบัติ พึงพิจารณาว่า ทรัพย์สมบัตินั้นเป็นของนอกกาย เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้มี พรุ่งนี้อาจหมดไป แล้วเราจะเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของเราโดยแท้จริงนี้ไปอวดอ้างได้อย่างไร หากเป็นสติปัญญา พึงพิจารณาว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงล้วนมีพุทธภาวะ คือศักยภาพที่จะตรัสรู้ได้เท่าเทียมกัน การที่เรามีความรู้มากกว่าเขาในวันนี้ ก็เป็นเพียงเพราะเหตุปัจจัยในอดีต หากเราประมาท เขาก็อาจจะมีปัญญาแซงหน้าเราไปได้ในอนาคต ประการที่สอง เมื่อบังเกิดความรู้สึกว่าเราเสมอกับเขา พึงพิจารณาว่า แม้จะดูเหมือนเสมอกันในบางด้าน แต่ในด้านอื่นๆ เราอาจจะยังด้อยกว่าเขาอีกมากมาย เรามีศีลบริสุทธิ์เท่าเขาหรือไม่ เรามีความอดทนเท่าเขาหรือไม่ เรามีความเมตตาเท่าเขาหรือไม่ เมื่อพิจารณาเช่นนี้ ความรู้สึกอยากจะแข่งขันชิงดีชิงเด่นก็จะลดน้อยลง ประการที่สาม เมื่อบังเกิดความรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา อันเป็นเหตุให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความริษยา พึงพิจารณาว่า การที่เราด้อยกว่าเขานั้น เป็นผลมาจากกรรมในอดีตของเราเอง เราควรจะชื่นชมยินดีในคุณงามความดีของเขา และใช้เขาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นไป ไม่ใช่การจมอยู่กับความรู้สึกต่ำต้อย ดูก่อนคงคาทัตตะ อุบายที่สำคัญที่สุดในการละความเย่อหยิ่ง คือการเจริญอนัตตานุปัสสนา คือการพิจารณาอยู่เสมอว่า แท้จริงแล้วไม่มีตัวเรา ไม่มีของเรา สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรานี้ เป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นและดับไปอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่มีตัวเราที่แท้จริง แล้วจะมีความเย่อหยิ่งจองหองเกิดขึ้นได้อย่างไร จะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับใคร ดูก่อนคงคาทัตตะ เธอจงเปลี่ยนความภาคภูมิใจในตัวตน มาเป็นความภาคภูมิใจในพระสัทธรรม จงเปลี่ยนความปรารถนาที่จะอยู่สูงกว่าผู้อื่น มาเป็นความปรารถนาที่จะน้อมตนลงรับใช้ผู้อื่น เมื่อใดที่เธอสามารถทำจิตให้ราบเรียบดุจผืนดินได้ เมื่อนั้นเธอก็จะกลายเป็นภาชนะทองคำที่พร้อมจะรองรับซึ่งคุณธรรมอันประเสริฐทั้งปวง การเดินทางเพื่อชื่นชมอัญมณีเม็ดที่ สิบเก้า คงคาทัตตะกุมารปริชิสาสูตรได้จบสิ้นลงแล้ว ในวาระต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมจะเดินทางไปพบกับอัญมณีเม็ดที่ ยี่สิบ ซึ่งจะนำเราไปสู่เรื่องราวของพระโพธิสัตว์ ผู้มีนามว่าสุชาตะ และการแสดงธรรมว่าด้วยการเกิดของพระโพธิสัตว์ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร